วันนี้นะผมเป็น EP พิเศษสำหรับช่องของเรานะผมพามาดู ZX25R นะผม อันนี้มี quick shifter ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ตัวนี้จะได้ up down นะครับ
FA เนี่ยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ ram air จะเหมือนH2
เดี๋ยวพามาฟังเสียงดีกว่า อะไรพี่ โอเคครับผมกราบสวัสดีพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวชายชายต่างชาติชาวอีสานทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArtHellFire นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็น EP พิเศษสำหรับช่องของเรานะครับผมคือเราจะมาดู ZX25R ครับผม คือวันนี้เว้ยตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาหรอกเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า โอเคเมื่อกี้เสียงดังเพราะว่ารถเยอะนะก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็จะพามาดู ZX25R นะครับผมซึ่งตอนนี้รถก็อยู่ในศูนย์แล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาดูหรอกแต่ว่ามีพี่บอกว่าเฮ้ยอาร์ตมันรีวิวได้นะเอ้ยเอาจริงเหรอพี่จัดไปจัดไปก็เลยมาเลยนะใช่ไหม
อืม
โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูข้างในดีกว่าว่าคือคลิปนี้จะเน้นสาระให้ทุกคนดูไงแบบทุกคนอยากได้อะไรเงี้ยก็จะพามาดูอะไรเงี้ยเนาะ
สาระอะไร
สาระเลวโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในดีกว่านะไปเดี๋ยวไปบอกพี่เขาก่อนว่า ให้เริ่มต้นยังไงให้ไปบอกเขาก่อนว่า เตรียมรถไว้หรือยังนะโอเคอันนี้ก็เจ้าบักกี้เหลินของเรานะตอนแรกก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากติดตามเจ้าบักกี้เหลินนะว่ามันแต่งอะไรไปแล้วบ้างก็เราติดตามนะครับผมไปดูที่ช่องผมได้นะกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมโอเคไปดูข้างใน
อ้าวไม่ประตูเลื่อนเหรอ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ จะต้องเหมือนจะต้องทั้งสูงอย่างเงี้ยโอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า ZX25R ของเรานะครับผม
เห็นดิ
เหมือน ninja400 เนาะแต่ว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนคือตรงนี้นะครับผมมีช่อง ram air ครับผมเราจะให้พี่เก้งนะครับผมมาแนะนำเจ้าคันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะพามาดูรอบๆคันเลยว่ามาดูของแต่ละชิ้นนะผมว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมเดิมๆนะครับผมรอเจ้าตัวมาก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่เก้งนะผมเป็นเซลล์ขายรถอยู่ที่ ศูนย์คาวาซากิมหาสารคาม
ครับผม
ใช่ไหมพี่โอเคอธิบายเลยพี่มันคือรุ่นอะไรปีอะไร C G C C
เป็นคาวาซากินินจา ZX25 ครับผม
อ๋อเป็น Ninja ZX25R
ครับผม
โอ้โห คันนี้เครื่องกี่ซีซีพี่เครื่องมันยังไง
เครื่องคือ249 ซีซีสเปค
249 ซีซี
ครับผมสเปค250
อ๋อ
ครับหรือจะเรียก250ก็ได้
250เนาะ
ใช่ครับ
เครื่องนี้ข้อเด่นของมันคืออะไรคือแบบเพิ่งมาใหม่ๆอ่ะ
ใหม่ๆก็คือ quick shifter เลยครับ
quick shifter
ครับผม
ในตัว200
ครับผม
โอเค quick shifter ว่ะ
น่าคุยคลิปด้วยเหรอ
มี quick shift มาดูใกล้ๆดิตากล้องมันทำอะไรมองรถอันนี้มี quick shifter ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมตัวนี้จะได้ up down นะครับผม
up down
ใช่ครับผม
อัพเงินดาว
ทุกคนต้อง up เงินดาวนะ <laughs> คือจะบอกว่า ZX6R ไม่มี shifter down
ใช่ครับผม
มีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะแต่ตัวนี้ให้ขึ้นลง
ตัวนี้ก็จะเป็น Z ZX6 ย่อลงมาเอาไง
อ๋อ
ย่อลงมาก็คือจะเท่กว่า
มินิ
ZX6 ก็คือ quick shifter
อ๋อเท่กว่า
นะครับ ครับผม
ZX6 คือมีขึ้นลง
ใช่ครับ
ZX6 มีแค่ขึ้นอย่างเดียวนะครับผมโอเค
ใช่ครับ
แล้วก็ ราคาก่อน
269,000 บาท
269,000 บาท
ใช่ครับ
มีเจ้าของยัง
มีนะครับ
มีแล้วเหรอ
มีนะจองตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ตั้งแต่วันแรกเป็นคนที่ไหนพี่
ใช่ คนโคราชครับ
คนโคราช
แต่ว่าใช้รถในสารคาม
อันนี้ก็คือรถพร้อมจำหน่ายแล้วถ้ามาซื้อสดก็ได้รถกลับบ้านเลย
ใช่
แล้วถ้าซื้อผ่อนไม่ได้เหรอ
ซื้อผ่อนได้แต่ว่ามันจะทำสัญญาอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องซื้อสดไม่ต้องมีปัญหาไงจบเลยพามาอันนี้ใส่แบตยังพี่
ใส่นะครับ
กรณีพิเศษนะครับทุกคนคือพี่เขาใส่แบตไว้รอแล้วทีนี้ก็จะพามารีวิว option ในตัวเจ้าตัวรถนะและหลายที่อ่ะคือยังไม่ได้ใส่แบตเนี่ยแต่นี่ใส่แบตให้มาจะเปิดหน้าไมค์โชว์อะไรอย่างนี้เลยนะ
ก็คือเราจะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาทำอะไรบ้าง
มาดูส่วนต่างๆเกี่ยวกับตัวรถพวก option
option
ครับผมเกี่ยวกับตัวรถ
เดี๋ยวใส่น้ำมันยังน้ำมันสตาร์ทได้ไหม
พร้อมสตาร์ทครับผม
เย้เครอบนี้พ่อสตาร์ทครับทุกคนลองดูเสียง
อันนี้คนแรกนะครับ ที่สตาร์ทให้ฟัง
อันนี้เป็นโอ้โหเป็นคนแรกที่สตาร์ทฟัง
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยสตาร์ท
เดี๋ยวได้จ้า
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
อันนี้เปิดกุญแจให้ไปดูหน่อยพี่
ครับผม
ครับ
นี่เหมือน ZX6 เลยนะครับ
โห เหมือนหน้าไมค์ใช่ไหมผม
แค่
เหมือนกันเลยครับเป็น ZX6 เล็กๆครับ
รอบอยู่ที่15,000นะฮะ
ปรับ
ใช่ครับผม
คันเร่งไฟฟ้าป่ะพี่
คันเร่งไฟฟ้าครับ
คันเร่งไฟฟ้าด้วย
คันเร่งไฟฟ้าด้วยคันเร่งไฟฟ้าก็จะติดมา traction control แล้วก็ power mode
อ๋อมี traction control แล้วก็ปรับความแรงของรถได้
ได้ใช่ครับ
โอ้อยากประหยัดน้ำมันก็ปรับได้นะครับผม
คือ option เดียวกันเลยว่ะกับรถฟิวอะ
ครับ option ZX6 เลยนะครับตัวนี้
ไอตรงนี้เหมือน ZX6 ดีๆเลยนะครับผม
ใช่ครับนี่
หน้าจอ
มินิเนาะ
หน้าจอ นี่ปรับโหมด low
ไม่ต้องแก้
โหมด full ครับผม
โอ้โหอันนี้ L คือ low
ครับผมอันนี้ traction อันนี้ปิด
อ๋อ traction ปิดได้ด้วย
off ปิดได้ด้วยครับผม
ปิดได้ด้วยเนาะ
1 2 3
มีบอกเกียร์มีอุณหภูมิ
ครับผม ใช่ครับผม
มีเวลานะผมมีทิป
ใช่ครับผม
โอเค ดูรอบครับผม โอ้โห20,000 รอบ
แล้วตัวนี้ก็จะมี shift light ด้วยเหมือน ZX6
shift light ตรงไหนพี่มันออกตรงไหนพี่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีแบบไฟกระพริบบอกรอบนะผมเวลาแบบ
การปรับ shift เนี่ยมันก็จะกระพริบ้
โอ นี่ครับผมอันนี้คือ
เวลาเรา
shift light นะ นี่
ต้องการอันนี้พี่ตั้งไว้8,000 รอบแต่ถ้าเราอยากให้เข้าเกียร์สัก10,000 รอบเราก็กดก็ได้
อยากให้มันกระพริบตอนไหนก็ปรับได้
ใช่ใช่เราจะเปลี่ยนเกียร์สัก10,000 12,000เงี้ยก็ได้ครับ
เค เอาเรื่องว่ะ
อ๋อ
ครับไม่ก็คือเตือนเวลาเรา
มันไม่ใช่ตัด ใช่
เข้าเกียร์
มันดูว่ารอบเครื่องเรามัน
เราอยากเตะควิกกี่รอบอย่างเงี้ยครับเรา
เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับผม
ลองแบบ
อันนี้ยางเดิมมันให้อะไรมาพี่
ยางเดิมเป็นของดันลอปครับ
ดันลอบเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหดันลอบ
ดันลอปได้หรอ
ขนาดยางเท่าไหร่ครับพี่
150ครับ
150เลยเหรอ
150ครับ60
300 ซีได้140 400 400นี่ก็ได้
400เท่ากันครับเป็นยางไซส์เลย
ยางหน้าเท่าไหร่พี่ขนาด
ยางหน้า110ครับ
110
110ครับ70 17ครับผม
โอ้ใหญ่นะใหญ่มากเลย
ใหญ่ครับมัน ไซส์เดียวกันเลยแต่ดู
เออ400ดูเล็กกว่านะ
เป็นแปลกๆใช่ครับ
ผมว่ากระบะมันน่าจะกว้างกว่านะ น่าจะ up ได้เลย120เลยนะผมว่า
up ได้ครับได้ครับ
เออ up ได้120เลยนะแบบเข้ายางแบบพวกตัวพันเลยนะครับผมเป็นกระมังเขาเรียกอันนี้เขาเรียกกระมังจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ดู
อะไรอ่ะ
สเตอร์กระมัง
มันใหญ่ไหมดูดิ
เบอร์50ครับ
เบอร์ 50ใหญ่ยิ่งไป
เออใหญ่
สเตอร์เอนดูโร
ไม่รอบมันก็จะหน้า
รอบต้นเนี่ยจัด
รอบหน้า รอบต้นรอบหน้านะ
ใหญ่ไป
รอบต้นก็น่าจะมาไวมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่อันนี้เป็นของแต่งเนี่ย
ของแต่งครับเป็นการล้มติดมาให้ด้วยครับ
เดี๋ยวนะให้ของเดิมมาเลยติดรถมาเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นของศูนย์เลยครับ
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
โอเคไม่ต้องซื้อเพิ่มว่ะ
ก็ขายCBR พันมาซื้อดิ
เฮ้ย มีไปอากาศเดี๋ยวพี่ผมสงสัยตรงนี้ว่ะ ram air ใช้งานได้จริงไหม
ใช่จริงครับผม
ram air เนี่ยนะ
ใช่ครับตัวนี้ ram air จะเหมือนH2 เพราะว่าเขาออกแบบมาเหมือน
ให้ถูก
H2 เลยเพราะว่ารถปกติ ZX6 หรือว่า
อ๋อ
ZX10 หรือว่าอย่างเงี้ยมันจะเจาะผ่านตรงเข้ากรองอากาศใต้ได้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะโค้งมาด้านนี้โค้งมาด้านนี้เหมือน
ram air นะผมอากาศมันจะไหลเข้ามาทางด้านข้างนะผมเห็นไหมมันหลบมันจะทางด้านข้างแล้วก็เข้าห้องเครื่องนะครับผม
ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ผสมระหว่าง H2 ZX10 แล้วก็ ZX6 ผสมกัน
ผสมกัน
ใช่ครับผมอะไรเครื่องอะไรข้างในก็จะเหมือน H2 เลยที่ว่ามาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
อันนี้ไม่ได้ผลิตมาจาก
เดี๋ยวพี่อันนี้ตุ่นมดเหรอ
ครับผมตัวนี้แถมมาให้เลยแถมจุดมุดให้แล้วก็มีบอกคนซ้อนให้ด้วย
อ๋อ
อ๋อดีจัง
ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับผม
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ครับ
โอเคโอเคอันนี้ท่อออกล่างเหรอพี่
ครับผมเข้าออกล่างครับ
เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาเปิดเสียงท่อให้ฟังกันนะครับผมเดี๋ยวพามาดูแม็กก่อนอันนี้ลายแม็กอ๋อเป็นลายเดียวกับ400เนาะ
ใช่ครับผมลายเดิมกับ400เลย
ลายเดียวกันนะผมกับพวก Ninja400 นะนี่ขอท่อ4สูบครับทุกคน
ตัวนี้รหัส R1 ด้วยนะพี่
โอเคสวยปะสวยคอละ1ไลค์นะโอเค รอไหม
ตัวนี้
รอคอละ1ไลค์นะ
ก็จะเป็นเดิมก็จะมีปั๊มเบร
พร้อมเบรก
กหน้าครับผม
โอ้โห
แบบเรียนขาจับแบบ radial mount นะครับผมครับ
เล่นเมาส์ อันนี้ของคาวาเลยเหรอพี่
ของคาวาเลยครับ
ของคาวาหน้าหลังไหม
ไม่ครับผม
หลังของอะไรนิชิน
ของนิชินครับผม
อ๋อหลังใช้นิชินหน้าใช้ของคาวานะอันนี้อะไรนี่พี่
ใช่ครับผม ไอตัวปิดครับ
อ๋อนึกว่า Spoon
ตัวปิด ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ Spoon เนาะมี Spoon ใส่นี่คอ
ใช่ครับ
ใช่พี่ชัดเลย
ผมรู้สึกว่าคอท่อเนี่ยจะใหญ่กว่าพวก 400 นะ
คอท่อใหญ่ใช่
ใช่ครับผม
คอท่อใหญ่กว่าตัว400นะผมโอเค เดี๋ยวพามาฟังเสียงดีกว่าอยากฟังเสียงละนะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าจอก่อน เชดโด ไป ถอยมาข้างหลังถอยมาข้างหลังนี่ถ่ายมุ้งง่วง
เอานะ
อะไรพี่ โอ้เฮ้ย
อันนี้เสียงเดินเบา
เดี๋ยวนะ แคสใหญ่มาก
ใช่
แคสใหญ่เสียงท่อแบบเอาเรื่องอ่ะ โอ้โห ไอ้เดินเบาใช่ไหมพี่
ครับผมเดินเบา
ดูรอบดูรอบดูรอบ
แต่ว่ามันแบบ
โหเดินเบาที่ประมาณ 3,000 รอบเลยเหรอ
ประมาณ3,000 รอบ
ปัดโอ้เดินเบา2เพราะว่าเครื่องมันเย็นนะเครื่องมันเย็นมันก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอเครื่องมันร้อน
เดินเบารอบสูงหน่อยนะผมแต่ถ้าเครื่องมันหายเย็นน่าจะไปที่ประมาณ 1,000 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ดับเลยได้ดับเลยก็ได้
อือหือ
โอ้โห ฉิวเนาะฉิวรถใหม่วะได้กลิ่นรถใหม่วะ
น้ำหนักก็184 กิโล
อันนี้รวมของเหลว
ยังไม่รวมของเหลว
ยังไม่รวมของเหลวอีก
ใช่รวมของเหลวก็น่าจะ190 แต่คือมัน balance ดีมาก
โอ้โห
balance ดีเพราะโช้คหลังมันก็ swing arm ด้วย
ถ้าสนใจก็260,000
9,000 บาท
269,000 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์นะครับผมเดี๋ยวฝากพี่เก้งหน่อยครับผมถ้าอยากได้รถติดต่อเบอร์
ครับผม 0634108768 ครับผม
ได้ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะผม
หรือมาดูรถที่อีโฮมแดงคาวาซากิได้ครับ
ได้ครับผมมีโฮมแดงของมหาสารคามคนอีสาน101เนี่ยมาดูอยู่นี่ได้
ใช่ครับ ได้ที่
มีคันตัวเป็นๆที่เห็นแล้วนะครับผมมาดูได้นะครับผม
ครับ พี่ก็เลยแบบเดี๋ยวรอพี่กลับมาก่อน
ทำไมโครงหน้าใหญ่เลยวะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาจะมาเบิ้ลให้เราฟังนอกร้านนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ในร้านเนาะมันก็ไม่สามารถเบิ้ลได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับทุกคน โอ้เสียงแหบโอเค โคตรสวยอ่ะขอกำลังไลค์นะครับผมกดติดตามไปด้วยนะ
ครับเอาเลยครับ รอบเดียว
อันนี้คือรอบเบาคือถ้าเกิด รอบแรงๆจะค่อย
เฮ้ โอ้ Yes no เสียงแม่งโคตรสุดอ่ะทุกคนโอ้โห
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้ถ้าใส่ท่อเนี่ยผมว่าไม่
เออ
ต้องแสบแน่เลย
ใช่ครับ
ถ้าใส่ท่อสุดมาก
ใช่
เออพี่ถามเรื่องประกันก่อนถ้าใส่ท่อประกันขาดไหม
ประกันถามว่าขาดไหมถ้าเกิดรถเครื่องพังคือขาดครับผม
อ๋อถ้าพังจากการเปลี่ยนท่อใช่ไหม
ใช่ครับผมถ้าเกิดน้ำมันเครื่องแห้งหรือว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือขาดครับเพราะว่าเราไม่สามารถเคลมได้แต่ถ้าใส่ไปแล้วรถปกติอย่างเงี้ยถ้าเกิดสายไฟขาดเนี่ยก็คือเคลมได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราเคลมสายไฟเราไม่ได้เคลมที่ตัวเครื่อง
ครับครับ
ครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับท่อเนาะ
ใช่ครับถ้าเราไปตกแต่งอุปกรณ์สวยงามหรือว่าท่อยังเป็นท่อเดิมหรือว่ารถเครื่องเราพังเนี่ยเราก็เคลมได้ครับ
อย่าให้มีปัญหาก็พอนะครับผม
ครับอย่าให้มีปัญหาก็พอ
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปนี้สุดไม่สุดก็บอกกันได้นะครับก็แบบโหดเกินดูดิ โอ้โห254สูบ เคยยินเป็นครั้งแรกนะท่านหลอกก็ขอคนละ1ไลค์อีกครั้งนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย